ดัดแหนบครั้งแรกลูกค้ามาทำ2นิ้วสอด แต่พอลูกคลอดเจ้าของรถบอกเปลี่ยนเป็น4นิ้วสอดก็ได้ กระต่ายจากร้านสตางค์ล้อโตธิดาเซอร์วิสมาเลยจ้า วันนี้มาส่งงาน Isuzu ดีแม็ก คันนี้ค่ะ ถ้าท่านใดเคยดูคลิปกระต่ายนะก็จะมีลูกค้าท่านนี้เคยมาดัดแหนบที่ร้านแล้วมาโหลดที่ร้านลูกค้าต้องการ2นิ้วสอดเลยทรงนี้เลยวันนั้นที่มาดัดนะแล้วภรรยาก็ท้องแก่เลย แล้ววันนี้น้องออกแล้วค่ะ น้องออกคุณแม่ทนไม่ไหวแล้วค่ะ เลยไล่คุณพ่อมาเอาขึ้นค่ะ คุณพ่อก็เลยต้องการเปลี่ยนจาก2นิ้วสอดเป็น4นิ้วสอดยังไงล่ะ เราก็ดึงตลับเมตรคุยกับลูกค้าเนาะว่าต้องการให้ดัดขึ้นประมาณไหนเป็นระยะ4นิ้วของลูกค้านะคะ ไม่ใช่4นิ้วช่างเนาะเอาตลับเมตรมาวัดกันตามคลิปที่เห็นเบื้องต้นนี่เลยจ้ะ หลังจากได้ระยะที่ต้องการแล้วค่ะ ก็เหมือนเดิมเลยจ้า รื้อเลยค่ะ ลูกค้าท่านนี้เนี่ยมาใช้บริการที่ร้านเนี่ย3รอบ 3-4 รอบแล้วค่ะ แล้วก็รถอีกคันนึงก็เอามาเปลี่ยนโช้คหน้า แล้วก็แนะนำเพื่อนมาเยอะมากเลย ยังไงต้องขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ที่ทั้งมาใช้บริการเองที่ร้าน แล้วก็กลับมาแก้งานอะไรที่ร้านนี่ขอบพระคุณมากๆเลย ทั้งเปลี่ยนโช้คดัดแหนบลงดัดแหนบขึ้นนี่ขอบคุณที่ไม่ลืมกันค่ะ <laughs> ขอบพระคุณจากใจเลย โอเคค่ะ ถอดแหนบเรียบร้อยแล้วก็เอาไปทำการวัดระยะก่อนจ้า แล้วก็ยกขึ้นไปกดดัดเลยค่ะ ดัดขึ้นค่ะ นี่จ้ะช่างก็กดดัดขึ้นไปเลย เพราะว่ามีลูกอ่อนเนาะ ไม่งั้นจะเข้าสู่ทีมงานสะเทือนซาง <laughs> ก็ต้องเปลี่ยนให้เหลือช่วงเด้งเพิ่มมากขึ้น รถก็จะนิ่มวิ่งนิ่มขึ้นกว่าเดิมค่ะ ไม่กระแทกเหมือนเดิมและได้หรือยังจ๊ะช่าง ยังไม่ได้ค่ะ ยกขึ้นยกลงทั้งสองตับเลย วัดระยะทั้งสองข้างนะคะ ไม่เท่ากันก็ขึ้นไปดัดใหม่จ้ะเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เอาแผ่นรับน้ำหนักมาประกอบเลยจ้า เรียบร้อยแล้วยกไปใส่ที่รถกันดีกว่าค่ะ นี่จ้า ใส่แหนบหูแหนบด้านหลังเข้าไปจ้า เสร็จแล้วใส่ด้านหน้าให้เรียบร้อย อัดด้วยบล็อกลมให้แน่นเลยจ้ะ แล้วก็มาอัดด้านหลัง น็อตด้านหลังอีก2ตัว เสร็จจากนั้นเอาชุดโหลดเข้าไปใส่ค่ะ แป้นแหนบไปค่ะ ขันน็อตด้วยมือเหมือนเดิมจ้า แล้วก็ช่างมาวัดระยะค่ะ ดึงเพลาให้มันเท่ากันทั้งสองฝั่งทั้งด้านซ้ายด้านขวาเนาะ เสร็จเรียบร้อยได้ระยะตรงที่ตั้งกันไว้แล้วก็ขันให้แน่นเลยจ้า บล็อกไฟฟ้าบล็อกลมอัดไปเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่โช้คเลยจ้า ขันน็อตให้แน่นเลย เรียบร้อยแล้ว ใส่ล้อเลยค่ะ เดี๋ยวจะได้เห็นทรงแล้วว่าขึ้นมาจากเดิมประมาณไหนเนาะ 4 นิ้วสอดลูกค้าเนาะ ก็จะประมาณ 3 นิ้วสอดช่างแหละ <laughs> โอเคค่ะ ขันน็อตด้วยมือ กันน็อตปีนเกลียวเหมือนเดิมจ้า เสร็จแล้วก็อัดด้วยบล็อกลมให้แน่นๆเลยค่ะ ร้านสตางค์ล้อโตอยู่พุทธมณฑลสาย3 ติดไฟแดงตรงข้ามโรงเรียนสารสาสน์ลงรถค่ะ ทรงก็จะประมาณนี้เลย ช่างโยกสิ โอเค นิ่มกว่าเดิมไม่กระแทกแน่นอน 3 นิ้วสอดช่างเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คุณพี่เจ้าของรถ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการที่ลานวัดปอน แล้วก็เตรียมตัวส่งงานลูกค้าได้เลยจ้า เก็บของให้เรียบร้อย เดินทางปลอดภัยนะคะ ท่านใดสนใจสามารถสอบถามได้เลยค่ะ ร้านสตางค์ล้อโตอยู่พุทธมณฑลสาย3ติดไฟแดงตรงข้ามโรงเรียนสารสาสน์ค่ะ